โอ๊ยโอ๊ย
เอาเอาเอา เอา เฮ้ย
มุดก่อน
เฮ้ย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 
เบิ้งเอาไม้เสมาตีก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับช่องอะไรคะนี่
เปาตามติดชีวิตช้างครับผม อย่าลืมเข้ามากดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ดูเสี่ยมิ่ง อยากออกมั้ง เอ้า อยากออกหรืออยากอะไรนี่ เอานี่ อยากออกบ่ ดู ตัวกลมเลยมาเล่นบอลมาเร็ว เอาเกียกไปหรอบัน
อย่าดึงอย่าดึง
พอ พอ
จะกินเชือก
แล้วก็แย่คุณแม่ก่อนสักแป๊บนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ เร็วบนสูงเร็ว บนสูงเร็ว อะไร ดึงเชือกทำไมน่ะเล่นเชือกทำไมมิ่ง
เดี๋ยว
พ่อเปาเอากล้วยเอาอ้อยมาให้ไม่ใช่อ้อย เอาหญ้านะคะให้แม่หางดีนะคะ
อยากออกว่ะไม่เปิดให้
จะออกไหมเดี๋ยวพ่อเปาจะแก้ให้
มาออกมา
พ่อเปาใจดีวันนี้พ่อเปาใจดีพ่อเปาจะแก้ให้นะคะ
มาออกมา แหมมันอยากบอกครับพี่
แม่โอ้ยมันสิหักแท้ๆละดังแกก
มาพี่มาพี่มาพี่
หักแท้ๆละ นั่นนั่นดังแกะแล้วหัก
Oh no!
เอ๊
เบิ่งเบิ่งออกดีๆกับบ่ออกได้ปะนี่
เอาโชว์อะไรนะโชว์อะไรนะ
ออกดีๆกับบ่ออกอีก
เอาจะออกไปไหนเอาให้ออกคอกแล้วจะไปไหนเอา
เฮ้ยดูดิม้วนม้วนไปบอกนี่ อ๋ออยากเล่นบอลบ่ มามา
เอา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 
เอาเอา เอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันนี่ก่อน หาก่อน
ไปแล้วเปาไปแล้วเปา เอา
มามา เตะบอล เบิ่งทางดีๆมีออกบ่ออก
เอาเอามันสีหักแล้วไม้ตัวนี้นี่
เบิ่งเบิ่ง
โอ๊ย
ทางดีๆมีบ่ออก
เปิดคอกให้แล้วยังจะมาปีนคอกออกอยู่ เสี่ยมิ่ง เอามาเตะนอกคอกเลยฟุตบอลนี่ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้เป่าเลยเป่าเลยโอ้ยเป่าออกแม่มันลงเราเลยนะแม่มันเอาเลยเป่า
เอา
เราเลยนะแม่มันจะตกใจไหมเอาเลย
เออเบิ่ง
อย่ามันลงเนี่ยเออมันนั่นแหละมันนั่นแหละเอาเลย
ตามตาม
โอ้ยไปยินตด
ตดอยู่เหรอไม่ได้ตดทำเสียงเฉยๆ
บ่เสียงขู่บ่
ทำเสียง
มาเตะบอลเร็ว
ผมไม่ได้ตดนะพ่อเปา
มามามาเตะบอลเตะบอล
มาเร็วเตะบอลเร็วๆ พ่อเปาอันนี้ไว้แล้วไม่ต้องไม่กลัวล้มแล้ว
มึงสิลม ไป ไปพี่เลยพี่
เอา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  แม่นอย่างระบาดนี่ เอาเตะไปแล้วคุณเอาเอาเปา เอาแม่อยู่ทางนู้นแม่อยู่ทางนู้น โอ้ยโอ้ย
มันไปทำให้พูดเกียบยืนพูดไหม
จักอะไรหรอก
เตรนเตรนเตรน เอา ปิดแล้ว ปิดแล้วครับผม
ปิดแล้วไม่ให้ออกไปแล้ว
อันตรายครับ ช้างตัวโตเยอะแถวเนี้ย เดี๋ยวกลัวเสี่ยมิ่งวิ่งหาแม่ไม่เจออีก ง่ายอีก เอาเอาเอา เอา อุ้ย
มุดคอก
โอ้ ต่อไป เสี่ยมิ่งไก่เข้าคอกเสี่ยมิ่ง
ไล่ไก่แล้วมิ่ง
ไล่ไก่ไล่ไก่เร็วๆ แม่แม่ใกล้เขาแล้วพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นข้างหลังพุ่น อ๋อกูเอาเขาได้ขึ้นมาบ่ วิ่งมามิ่งนี่มิ่ง มิ่ง มาเร็วมาเร็ว มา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  มา
เข้าไปเลยเมื่อกี้ยังไปหาแม่อยู่เลย
มาเร็ว
ไปเข้าไป
เอา กินตรงมาช่วยกูมึงลงไป มึงลงไปมึงเฮ็ดไป
บัว บัว
มึงมีคำว่ามาหามึงเอ้ยตัดออกไปเด้อ ต้องอยากกูบอกนะ นี่อยู่เด้ฟังดีๆ
ตอนไหนสุดท้ายนะ
ไอ้หนีไปตอนไหน
นี่เด้อเจ้าว่าอุ้ยมันนี่แหละ
สวัสดีครับก่อนเร็วไหนสวัสดีครับดิ สวัสดีครับให้ดูหน่อยสวัสดีเป็นไหมอ่ะ เบิ้งเบิ้งเอาไม้เสมาตีก่อนนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เอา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  เอา
<laughs> ขาติด เอา ขาติด
ออกไป
ดื้อจริงๆแล้ว
ถอยไป ไป
ดูไม้เรียวพ่อเปาตี นี่
ไป
นี่
ถอย
จะมุดอีกแล้ว
ไป
นี่
ไป โอ้ยบึง ต่อไป มามามาเข้าไปเล่นด้วยมามาถอยถอยถอยมาพี่พี่ พี่พี่ มามา ดึง
เอา
ดึง
เอาแม่นหยังนี่
มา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  ตีบอลเด้อ
โอ้ยโอ้ยลุกขึ้นบ่ได้ข้าไม่
เอา เอา บึง โอ้ย
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าคอกแล้วมิ่งเลยเร็วเร็วเร็ว
เข้ามาเข้ามา ปีนข้อไม่จำเป็นสักทีครับ
เร็ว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  เร็ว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  เข้าคอกเลยเร็ว
อ่า
เออเออเออ
โดนป่าอ้วนครับ
เออ เออก็ไปเลย
เ
เออโดนพ่ออ้วนนะคะพ่ออ้วนดุนะคะ
จอพ่ออ้วนโอ้
กลัวพ่ออ้วนค่ะกลัวแล้วค่ะผมกลัวแล้ว
เจอพ่ออ้วนวิ่งหางชี้เข้าไปในคอกเลยทีนี้ ฝากพ่ออ้วนไว้ก่อนนะ อย่าเผลอนะพ่ออ้วน
มาได้ยังไง ปีนเสือขึ้นที่กันมา
มาดีหลายเส้นปีนหนอเกียเนี่ย
อะไรนั่ง หงอยแล้วเหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยตัว
เหนื่อยแล้ว
ยินเมื่อกี้อย่าบอกว่าได้
<laughs> ติดขาขาติดนะคะ
อ่า ขันเช่าคนวะ
ผมก็คันเขี้ยวเหมือนกันนะผมเอามือมาเลยผมจะกัดนี่
ฝากพ่ออ้วนไว้ก่อน
<laughs> ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกด รูปกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เบาเบา
ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ